เฮโยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็วันนี้มีตัวใหม่มาแล้วเนาะชื่อว่า ทราโบนะครับผมธาตุแสงเนาะระดับฮีโร่นะ เป็นสายสนับสนุนนะครับผม ตัวนี้มี skill ค่อนข้าง น่าสนใจเลยแหละ เพราะว่าต้องใช้ดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะไปดู skill กันเลย ก็ skill ของเขาจะเป็นทอยลูกเต๋า2ลูกนะครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัว และจะเสกลดความเร็ว 1 ใส่อีกฝ่ายเนาะ แต่ถ้าเราทอยได้ 7 ขึ้นไป เราจะได้รับความเร็ว 1 หน่วย เอ้ย จะได้รับ buff เพิ่มความเร็ว 1 เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าเราทอยได้เท่ากับ 7 เราจะได้รับการ์ดคืนและลดค่า mana 2 โดยตัวนี้ค่า mana 3 นะครับผม จะลดเหลือ 2 เนาะ เอ้ย จะลดเหลือ 1 โอเค ไปดูหิน skill กันเลยนะครับ หิน skill ก็จะมีหินเขียวเนาะ เพิ่ม damage skill แล้วก็เป็นหินม่วงนะ หินม่วงนี่จะขึ้นอยู่กับ ว่าเราทอยได้คู่หรือคี่นะครับ ถ้าได้คี่ จะได้รับ mana 1หน่วยนะครับผม แต่ถ้าได้คู่จะสลาย mana summoner ฝั่งศัตรู1หน่วย ทั้งนี้ก็อยู่ที่ดวงเลยครับ ถ้าเป็นหินทอง จะสลาย mana ทั้งหมด แล้วก็โดยผลรวมของลูกเต๋าจะเท่ากับ7เสมอ แล้วก็ skill มี cooldown เนาะ ก็ถ้าเท่ากับ7เสมอก็คือตัวนี้ก็ค่าไล่เหลือ1หน่วย ประมาณนั้นเลย แต่ผมไม่รู้ว่าจะโหดขนาดไหนนะ ต้องลองดูครับว่าจะได้ ตัวละครมารีวิวไหม โอเค งั้นเราก็ไปลองดูกันเลย เนื่องด้วยเป็นตัวระดับฮีโร่เนาะ น่าจะออกไม่ยากเนาะ แล้วก็มี rate up นะครับผม สามารถได้รับหิน skill ตำนานของทราโบได้ ไปดูอัตรา summon กันหน่อยแล้วกัน summon พิเศษ เกรดตำนาน 3% คาถานี่ อัตรา summon ทราโบโอ้ 3% เยอะนะ แล้วก็ หิน skill ตำนานอยู่ไหนวะ อัตรา summon monster คาถา เอ๊ะ นี่ 0.04 0.04 เอานะ ถ้าใครเคยเล่นแล็กนาล็อก อันนั้นโอกาส drop การ์ด 0.01 ถือว่าเยอะกว่า โอเค ไปครับทีเผลอ โอ้โห ม่วงมาเลย ทีแรกมาเลยปะล่ะ ปั๊บ โอเค เรียบร้อยครับ บอกแล้วมันออกไม่ยากครับ เพราะมันเป็นระดับฮีโร่เนาะ ทราโบ โอ้ ได้2ตัวเลย ถือว่าโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ แล้วเขาก็มี booster เนาะ ไว้มาจัด deck ลองดู อ๋อ แล้วยังมีกิจกรรมนะครับผม กิจกรรม summon พิเศษเนาะ ก็ตามนี้เลย summon ครบกี่ครั้งก็จะได้ คล้ายๆการันตีแหละครับ แล้วก็ทีนี้มีกิจกรรมใหม่ก็คือเปิดหีบสมบัติสร้าง rune โตไปด้วยกันเนาะ ไม่มีอะไรใหม่นะครับ โอเค ไปเปิดกันเลยนะกันเนาะ เปิดยาวๆไปครับ สัก 150 แพ็ค เมื่อกี้เปิดแล้ว10เนาะ มาลุ้นดูว่าจะได้หิน skill ไหม 0.04 โอเค ลูกเต๋ามันเปลี่ยนสีได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้เนาะ งั้นเราลูกเต๋าลอยขึ้นไป 3 2 1 ไปครับ ทองมันเลย ครับ อู้ มีหิน skill ได้ลุ้น ตัวนี้อยากได้นิกกี้อ่ะ เฮ้ย อาร์เทมีน ไม่ได้ปั้นอ่ะ ถึงจะเจอหลายๆคนเขาใช้ก็เหอะ แต่ผมไม่ได้ปั้นไว้ โอ้ ขาวจั๊วะ ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ไปต่อครับ เปิดปึ๊บ อู้ สวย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  ไปต่อครับ ต้องอย่างนี้หิน skill ออกเยอะๆ ออกเยอะๆ ม่วง เอ้ย มาแล้ว เอ้า เอ๋ ไม่ดิ เฮ้ย มาร์ป เมื่อใช้ skill สลับตำแหน่งจะได้การ์ดคืน เจ้ามาร์ป แกทำให้ฉันดูแย่ 3 2 1 ไปครับ ม่วงมาเลย ปึ๊บ ลาพีส เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนสีไอ้กล่องนี้กัน เรียกดวง เรียกดวง เมื่อไหร่เราจะทำลายสถิติ สุ่มพิเศษได้หินทองสักที <coughs> ซัมมอนพิเศษ โอกาส 0.04 เราจะเป็นคนเสี่ยงเองว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เริ่มนาน โอเค ความเกลือพอละ เยอะไปละ ไปครับ มา เห็น skill สีทองต้องมาแล้วแหละ เฮ้ย ขาวจั๊วะ ไม่เป็นไรเนาะ ม่วงหน่อยก็ไม่มีให้ โอเค อ๋อ เลือกได้เหรอ นิกกี้สิครับ แต่ว่าผมยังนึกทีมไม่ออกเลยว่าจะเอาไปอยู่ทีมแบบไหน มี buff เพิ่มความเร็ว1กับลดความเร็ว1ต้องลองดูว่าถ้าได้7แล้วมันจะโหดขนาดไหน ต้องดูว่า โอ้ 2ใบ ม่วงสักอันนะ โอ้โห ขาวจั๊วะ เจ้าหมา ไปครับ ขาวอีกแล้ว พอดีเอามาเก็บไอ้เพชรอันนี้เพราะว่ารอบที่แล้วใช้ไปกับไอ้เล่มม่วงหมดเลย ไปต่อครับ หิน skill มาบ่อยนะ อู้ สามอันสามใบ ต้องมีทองสักอันแหละ เฮ้อขาวตัวอย่าว่าแต่ทองเลย เอาเขียวก็พออะขอเขียวก็ได้อะไม่เอาทองละขอเขียวเฮ้ยเขียวมา เอ้ย ชีล่าซ้ำไปแล้ว ซ้ำอีกแล้วอีฟิต ม่วงม่วงม่วง ชิเก้ นี่ออเรเน่ครับ ผมพยายามกระจายความเก่งนะไม่อยากให้มันเก่งอยู่ตัวเดียวเพราะว่าการที่มันเก่งอยู่ตัวเดียวมันจะ แบกทีมหลังๆไม่ไหวเพราะว่ามาแล้วครับ เพิ่มความเสียหาย Unlucky Seven ขึ้น 15% อย่างน้อยๆอยากได้หินม่วงอ่ะจะได้รู้ว่าแบบ ลดค่ามานา1หน่วยเอาไปคอมโบกับมังกร อาจจะได้หรือเปล่า ไปต่อครับ ดูซิว่าจะได้ถึงเวล10ไหมถ้าอย่างน้อยๆได้เวล10เอาไปลง World Tournament ยังได้เนาะ ไปครับ อาริเชีย เหลืออีก50ครั้ง อ๋อนี่ คืออาทิตย์ที่แล้ว ผม อยู่แรง405 <laughs> ทำให้ได้นี่มา9เม็ดครับผม คือแบบโคตรดีใจ นั่นแหละใครไม่ดีใจแต่ผมดีใจครับ <laughs> แค่นั้นแหละ เดี๋ยว สุ่มเสร็จเดี๋ยวจะไปลองรีดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอ้าวมังกรมา จะได้รู้ด้วยว่ารีรูนเป็นแบบไหนเนาะ อย่างน้อยอยากได้หินม่วงอ่ะขอหินม่วงได้ไหมอ่ะ เขียว นาเทมีนมาอีกแล้ว3 2เมื่อกี้ข้างบนเป็นเขียวข้างล่างเป็นแดงเนาะ เฮ้ยอ๋อมีสายฟ้ารอสายฟ้าขึ้น ไปครับ ว้าว เฮ้ย สมดุลแบบนี้ทีเดียวเลยปะล่ะไปครับม่วงมาสวย เมื่อใช้งาน Unlucky Seven ถ้าผลรวมลูกเต๋าเป็นเลขคี่จะได้รับมานา1หน่วย หากเป็นเลขคู่จะสไลด์มานา1หน่วย สุดยอดอ้าวชิเก้ก็ครบ โอเคพอเลยปะล่ะไม่เป็นไรครับ อีก30ครั้งไปต่อครับ เฮ้ย คือหิน skill ออกบ่อยมากเลยนะ แต่มันไม่ใช่หินที่ ต้องการไง ออกหินทองมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็ว <laughs> ขาวจั๊วเฮ้ยเกินไป อันนี้ก็เกินไป ไปครับครั้งสุดท้ายไม่มีหวังแล้ว ไม่หวังอะไรแล้ว เจอรอบที่แล้วไปผมไม่หวังอะไรแล้ว หมดความหวังเลย หมดหวังอะหมดหวังไปหมดหวังอะ โอเค เมื่อกี้เปิดไป150รอบเนาะ ก็ได้อันนี้มา โอ้ อาจจะต้องเปิดให้ครบ200รอบ น่าจะคุ้มอยู่ 200รอบน่าจะพอไหว แต่เดี๋ยวต้องขอไปลองทดลองดูก่อนว่าจะเก่งขนาดไหนเนาะ โอเค ผมได้หินม่วงมาแล้ว จึ๊บ โอเค ใส่หินม่วง อัพ อ๋อ อัพได้เลเวล10เลย โอเค ไป เลเวล10โอเค ประมาณนี้ ก่อนจากกันเดี๋ยวผมลอง รีรูนก่อนแล้วกันเนาะ ผมยังไม่เคยรีเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยมีไอหินอันนี้เหมือนกันเนาะ เขาบอกว่า รีเซ็ตการผนึกพลังเวท คุณสามารถรีเซ็ตการผนึกพลังเวทของรูนตำนานได้ และผนึกพลังเวท ใหม่อีกครั้ง คุณต้องใช้คริสตัลเพื่อรีเซ็ตการผนึกพลังเวท ก็คือคริสตัลอันนี้ รีแล้วบวกมันจะหายไหม กลัวบวกหายอยู่เนี่ย รีไปบวกหายทำไงเนี่ย ไม่มั้ง ไปครับ ต้องการใช้คริสตัลโบราณเพื่อรีเซ็ตการผนึกพลังรูน ต้องการรีเซ็ตการผนึกพลังรูนหรือไม่ ไป เอ๊ะ อ๋อ ก็คือรีให้มันกลับมาเป็นค่าเดิม นึกว่ารีแบบรีออฟได้ สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งบวกใหม่อยู่ดี โอ้โห ลงคีย์หน่อยเถอะลูก ลูกพ่อ โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าลงแบบเดิมนี่ จุกเลยนะ คีย์ไป ให้มันได้อย่างนี้ ยังโอเค โอ้โห มาขายเลยครับท่าน Trouble Pack Update เหลืออีกหนึ่งครั้ง 1,220 เยน <laughs> พอดีผมไม่ได้เปลี่ยน App Store ไว้เนาะ โอเค งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีมให้ดูเนาะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย